กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีบทบาทภารกิจในการส่งเสริมสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในด้านต่างๆแล้วยังมีส่วนสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเด็กและเยาวชนในท้องถิ่นโดยเฉพาะเด็กด้อยโอกาสวันนี้ครับเราจะไปลงพื้นที่เทศบาลนครนครปฐมโดยการนำของนายเสรินแก้วพิจิตรนายกเทศมนตรีนครนครปฐมไปดูกันว่าเขามีการสร้างภาคีเครือข่ายในการจัดการด้านการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาสในชุมชนได้อย่างไรไปติดตามกันครับ เทศบาลนครนครปฐมเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความสำเร็จในการจัดการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาสโดยร่วมกับทุกภาคส่วนในการพัฒนาและส่งเสริมการศึกษาทั้งในและนอกระบบเพื่อให้เด็กๆเหล่านี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นรวมถึงมีความรู้พื้นฐานในการอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้
ทางเทศบาลนครนครปฐมได้ริเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ มาจนวันนี้ก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ณ วันนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นมาด้วยดี แล้วเราก็อยากจะให้มีการสนับสนุนจากทางกรมนะครับ เพื่อที่จะส่งเสริมนะครับ หาขบวนการหาแนวทางในการที่จะต่อยอดให้พัฒนาเด็กที่สูญเสีย โอกาสในการเรียนหนังสือนะครับ ได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงครับ
ที่ศูนย์การเรียนรู้นอกระบบและตามอัธยาศัยบริเวณตลาดโอเดียนแห่งนี้นอกจากจะมีการเรียนการสอนรูปแบบการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐานแล้วยังมีโครงการฝึกอบรมอาชีพให้กับเด็กและคนทั่วไปที่สนใจได้ฝึกอาชีพกันรวมถึงยังเป็นที่ทำงานของครูแจ้และครูน้องครูสอนเด็กได้โอกาสที่วันนี้จะพาไปลงพื้นที่ชุมชนต่างๆเพื่อสอนหนังสือให้ความรู้กับเด็กๆกันครับ
มาแล้วจ้าคุณครูก็ตรงนี้นะคะเป็นชุมชนรางน้ำเค็มนะคะเราก็จะมาช่วยเหลือเด็กนะคะซึ่งเด็กคนนี้เป็นเป็นเด็กด้อยโอกาสที่อยู่ในโครงการเรานะคะก็คือเด็กไม่เคยเข้ารับการศึกษาเลยนะคะซึ่งตอนนี้เราได้ทำการส่งต่อกับโรงเรียนแล้วแต่เนื่องจากว่าเด็กไม่เคยเข้าเรียนเลยนะคะเราก็เลยจะต้องมาช่วยปรับพื้นฐานเรื่องของการพูดฟังอ่านเขียนนะคะแต่เราก็ได้ภาคีเครือข่ายจากผู้ปกครองในชุมชนนะคะโดยประสานงานมาจากท่านประธานชุมชนนะคะได้เข้ามาช่วยเหลือก็จะมีเด็กๆที่อยู่ในละแวกชุมชนเดียวกันนะคะก็จะเข้ามาร่วมเรียนด้วยกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ชุมชนทางรถไฟนะคะหรือชุมชนพญาพานนะคะก็จะเป็นเด็กกลุ่มทางรถไฟนะคะคือเป็นเด็กที่ขายของตามรถไฟตอนแรกเขาไปรับมาขายรับมาขายตอนนี้ก็เลยฝึกให้เขามีอาชีพเป็นของตัวเองนะคะน้องเขาก็เลยได้มาฝึกทำก๋วยเตี๋ยวซึ่งตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นอะไรที่กินง่ายแล้วก็ขายได้ไว
สำหรับแนวทางการจัดการเรียนรู้ของเด็กด้อยโอกาสนั้นจะแตกต่างกันไปตามบริบทของเด็กโดยเป้าหมายสำคัญก็เพื่อให้เด็กๆได้เข้าสู่การศึกษาที่เหมาะสมต่อไปทั้งหมดนี้คือตัวอย่างของการจัดการศึกษาของเด็กด้อยโอกาสในท้องถิ่นโดยมีทุกภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อให้เด็กเหล่านี้เป็นอนาคตที่ดีของชาติต่อไป